สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์ครับวันนี้นะครับติดปลดล็อกนะครับแล้วก็ติดตั้ง TV DIGITAL นะครับ BOSTWICK นะครับสองเสานะครับรับสัญญาณสองเสานะครับกับรถ FORTUNER นะครับตัวนี้ตัวท็อป สองพันสี่ นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ตัวนี้เราลองระบบนำทางให้ดูก่อนนะครับผมตั้งไปที่บิ๊กซีนครสวรรค์นะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณอำเภอเมืองนะครับ อาจจะมีเสียงร้องจากเข็มขัดนะครับแล้วก็ดูระบบไฟไม่มีอะไรเตือนนะครับนี่ผมปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับพอดีติดไฟแดงอยู่นะครับอีกประมาณสิบกว่าวินะครับเป็นคลิปเดียวเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเปิดทีละหลายคลิปนะครับ ตัวนี้เราตั้งแล้วนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเส้นทางนะครับมันให้ตรงไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเส้นทางนะครับแล้วจะดูว่ามันคำนวณต่อได้หรือเปล่านะครับเพื่อจะให้รู้ว่า จี พี เอส ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ
มาฉลองที่ถูกหวยหรืออย่างไร เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีลอตเตอรี่ติดมือมาด้วยทั้งนั้นเลย
เปลี่ยนเส้นทางนะครับเลี้ยวขวานะครับ
ที่มานี่ถูกหวยกิน
นี่ครับ จี พี เอส เลี้ยวตามนะฮะ
แต่ที่มาวันนี้เพราะว่า
แล้วก็คำนวณใหม่ให้ครับเรียบร้อยครับ นี่ก็ จี พี เอส ระบบนำทางใช้ได้ปกตินะครับไม่มีอะไรมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเทสตัวเรื่องของการปลดล็อกจอนะครับนั่นก็คือว่าเราสามารถเล่น ดี วี ดี ได้อย่างที่ไม่ต้อง ใส่เบรกมือหรือว่าต้องจอดดูนะฮะ นี่เรา
นี่คือที่มาของวัน
เรียบร้อยนะครับผมกำลังจะเปิดไปที่ตัว TV DIGITAL นะครับแล้วคันนี้เนี่ยเราเปิดแบบ AUX ด้วยนะครับเปิด AUX นี่คือว่าเราไม่ติดตั้ง เราไม่มีสายออกมานะครับเพื่อให้ไม่วุ่นวายนะครับ
ฟังผู้มาใช้บริการสักหน่อยครับ
นี่ครับเราดูผ่านช่อง AV ครับ นี่เปิด AUX หลังจอครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมลองขับรถให้ดูนะครับ
สิบเก้าสิงหาคมครับช่องสามของเราถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ใครที่ติดตามเป็นแฟนวอลเลย์บอลให้ติดตามข่าวนี้
ครับได้ปกตินะครับไม่มีระบบไม่มีปัญหานะครับ
ชั่วโมงนี้กีฬาวอลเลย์บอลก็ถือว่าเป็นกีฬายอดฮิต
เรียบร้อยครับก็ ตอนนี้ยังสามารถนะครับติดตั้ง TV DIGITAL แล้วยังมีระบบ Mirror Link นะครับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สายได้นะครับสามารถซื้อออปชั่นเพิ่มได้นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับ มีปัญหาสอบถามนะครับที่ใต้คลิปนะครับจะมีรายละเอียดนะครับของที่ร้านนะครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สามโรงเรียนสตรี